Eu te abraço. สวัสดีครับพี่น้องผู้ฟังและพี่น้องคริสตชนที่รักในพระคริสตเจ้าในวันที่11นั้นพระาศาสนาจักรของเราทั่วโลกก็เตือนพวกเราที่มีกำลังเข้มแข็งไปด,ดูแลคนเจ็บคนป่วยคนอ่อนแอคนพิการคนสูงอายุซึ่ง พระศาสนาจักรก็ได้ซื่อสัสตว์ต่อหน้าที่นี้เรื่อยมาเพราะว่าในพระศาสนาจักรนั้นเราคนที่มีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงนั้นก็มีหน้าที่ที่จะช่วยเหลือคนที่อ่อนแอกว่าคนที่ต้องการความช่วยเหลือมากกว่านะครับ okay. ดังนั้นเราจึงลำลึกถึงคนป่วยว่าเขาไม่ใช่เป็นอุปสรรคสำหรับชีวิตของเราแต่เป็น โอกาสให้พวกเราได้สร้างบุญสร้างกุศลพออยังคิดถึงลหลายๆคนที่ในบ้านของตนเองนั้นมีพี่น้องที่มีญาติที่ป่วยเป็นอัมพาตขอให้คนที่ดูแลเอาใจใส่นั้นอย่าท้อแท้ใจนะครับกิจการทุกกิจการคำพูดทุกคำพูดที่เราพูดกับคนพิการคนอัมพาตกับมะพฤกนี่นะครับก็เหมือนกับกำลังพูดกับพระเยซูเจ้าเอง ขอให้เราเปลี่ยนความยากลำบากให้เป็นการกุศลเป็นผลบุญนะครับวันนี้เรามาดูพระเยซูเจา้าทวีขนมปังช่วยเหลือคนที่มาฟังพระองค์แล้วติดตามพระองค์ด้วยใจยจดจ่อจนในที่สุดวันเวลาร่วงพ้นไปก็จะกลับบ้านมันก็ท้องก็ร้องแล้วเพราะว่าไม่มีอะไรสำรองในท้องและพระเยซูเจ้าสั่งประชาชนนั่งลงบนพื้นดินทรงหยิบขนมปังเจ็ดก้อน จัดขอบพระคุณพระเจ้าและทรงบิขนมปังประธานในบรรดาสิทธิ์ไปแจกจ่ายแก่ประชาชนตามที่เขาต้องการแล้วก็แจกปลาด้วยนะครับทุกคนอิ่มหนำแนละยังเก็บเศษที่เหลือได้อีก7จ็ดตะกร้าผู้ที่กินขนมปังและปลามีประมาณสี่พันคนบางแห่งก็จะบอกว่าในพระวรสารตอนหนึ่งว่าพระองค์ก็ทวีขนมปังให้คนผู้ชายห้าพคนแล้วเราก็ทราบว่าใน ทุกยุคทุกสมัยและทุกาศาสนาเนี่ยถ้ามีผู้ชายสี่พันหรือ5,000คนเนี่ยจะต้องมีผู้หญิงสองเท่าและเด็กอีกด้วยนะครับการที่พระเยซูเจ้าได้เ,เห็นใจสงสารคนที่ไม่มีอะไรจะกินในช่วงนั้นพรองต้องทวีขนมปังเนี่ยก็แสดงถึงความหุนใหญ่ของพรองประการที่สองก็มีหลายคนมาจากที่อื่นด้วยพี่น้องมาจากเ,เขียตแดนอื่นๆ มาฟังพระองค์เนี่ยมันก็เป็นสัญลักษณ์กันหนึ่งว่าที่พระองค์ทวีขนมปังครั้งนี้ไม่ใช่สําหรับชาวยูอย่างเดียวเพราะต่อไปในอนาคตาศาสนาจักรของพระองค์จะแผ่ขยายออกไปจนถึงหมู่บ้านของเราครับพี่น้องหมู่บ้านของเราเนี่ยก็ได้รับการทวีขนมปังในเวลาที่พระสงเสกในนามของพระเยซูเจ้าว่านี่คือกายของเรานี่คือโลหิตของเราและพระองค์ก็บอกว่าจงทําดังนี้ เป็นที่ระลึกถึงเราเถิดก็เราก็ไม่ได้อิจฉาชาวบ้านสมัยนั้นที่มีโอกาสได้ลิ้มรสอาหารที่พรงเสกแต่เราต้องตระหนักให้ดีว่าพระพรน,นี้ที่พรงหยิบยื่นให้แกเราผ่านทางพระศาสนาจักรโดยมีวัดมีวามีตู้ศิล์เนี่ยเราจะต้องถามตัวเองว่าฉันจะทำยังไงกับอัศจรรย์อาหาร ที่พระองค์ประทานให้แก่คนสมัยนั้นและกำลังประทานให้แก่คนสมัยนี้ก็แน่นอนศีลมหาสนิทก็เป็นศีลที่ช่วยพวกเราให้เดินทางในการเดินทางไปสู่ชีวิตนิรัดนดร์ช่วยพวกเราให้ปราบกิเลสตัณหาต่างๆที่จะมีเพิ่มพูนทวีขึ้นในสังคมถ้าเราไม่มีกำลังเราก็จะถูกพยศชั่วต่างๆที่ เราเผชิญเนี่ยปราบเราแล้วเราก็กลายเป็นทาสของสิ่งเหล่านั้นดังนั้นในฐานะที่เป็นคริสตชนเนี่ยก็ขอให้พี่น้องได้มีความตระหนักถึงศีลมหาสนิทซึ่งพระเยซูเจ้าได้อุตสาห์ตั้งขึ้นมาเพื่อพวกเราแต่ละคนขอพี่น้องจะได้รับพระพรของพระบิ็นเจ้านะครับสวัสดีครับ ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชลุยจำเนียนสันติสุขนิรันดร์